สวัสดีครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา รับชมการเปิดราคานะครับ ที่อีกคอกหนึ่งนะครับ ที่อำเภอทับทันนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เปิดคลิปจะให้จากให้ฝ่าย channel ชัยมงคลไปถ่ายคลิปให้นะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะพาท่านผู้ชมเข้าไป สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า อันนี้นำตัวนิดนึงครับ
อ่าชื่อเจนะครับ หนองแห้ว
อยู่บ้านหนองแห้ว
บ้านหนองแห้ว
อ่าตำบล
ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน
อ่าอุทัยธานีเนาะ
จังหวัดอุทัยธานีครับ
อืมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวนะ อ่าวันนี้อันนี้คือไม้วัดนะครับ เราวัดแล้ววัดสูงที่เท่าไหร่ครับแม่เนี้ย
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะมามาขอขอขอมาเออชื่อแม่อะไรนะครับ
ครับ แม่เงินครับ
ชื่อแม่เงินนะครับ แม่นี้อยู่ในท้องมีไหม
อยู่ในท้อง ไม่แน่ใจครับ
อ่าแต่ว่าทับไว้แล้ว
ทับไว้แล้วครับ
อืม
ทับนินมังกร
ครับครับครับ แล้วมีลูกติดเป็นเพศผู้เนาะ
ครับผม
ลูกลูกเพศผู้นี่พ่อเขาเป็น
กล้องฟ้าครับไอ้
ก้องฟ้านะครับ มีหลอดมีใบนะครับมีหลอดเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ
มีใบมีหลอด เนี่ยครับ
นี่นี่นี่ชื่อชื่อ
ชื่อกล้องอุทัยครับ
ก้องอุทัยนะครับโอ้โหเชื่องมากครับ เชื่องมากเลย
เชื่องมากเชื่องจริงๆ
อ่า
คัดอัตลักษณ์ได้หมด
อัตลักษณ์ได้หมดนะครับ สวยมีอ่องอ่องสวยมากชัดเจนมากนะครับ เป็นเพศผู้อายุสิบเดือนนะครับอ่าดูในใบแล้วอายุสิบเดือนนะครับ อ่าแม่เงินอยู่ในท้องนี่ น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมใบนะครับ ชมใบของ
นินมังกร
นิลมังกร
อันนี้ของนินมังกรนะครับ อยู่ในท้องของแม่นะครับ เนี่ยทับไว้เมื่อวันที่เจ็ดมีนาหกสี่นะครับ นินมังกรนะครับ แม่เงินบวกนินมังกรนะครับ พ่อชื่อนินมังกรนะครับ อ่าอันนี้เป็น เป็นใบนะครับ เป็นใบแล้วก็หลอดหลอดก็มีนะครับ นี่หลอด อ่า อันนี้หลอดก็มี ทับไว้วันที่เจ็ดมีนาหกสี่นะครับ อยู่ในท้องของแม่
ของแม่เงิน
ของแม่เงินนะครับ
แม่เงิน
แล้ว แล้วนี่ของลูกนะครับ ที่ชื่อก้องฟ้านะครับ นะ ที่ชื่อก้องฟ้านะครับ ทับพ่อก้องอ่าที่ชื่อก้องก้องอุทัยเนาะ
ครับ
ทับพ่อชื่อก้องฟ้านะครับทับพ่อก้องฟ้าไว้นะครับ ก็คือตัวตัวไหน ตัวอยู่ท้ายเออตัวอยู่ท้ายนะครับ
ตัวหลัง
นี่มีหลอดมีใบครบนะครับ พ่อชื่อก้องฟ้า อยู่ในท้องของแม่ก็เป็นพ่อนินมังกรนะครับ
งาน
อ่าแม่เงินกับก้องอุทัยเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
สิบเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
สิบเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อ่าจุงจุงออกมาตรงนี้หน่อยครับ
มาลูกมา เงินมา
เงินมาลูกมาเขาถ่ายรูปลูก
ถ่ายรูปพิเศษลูกถ่ายรูปพิเศษ
เออโอเคยืนตรงนี้แหละครับ สูงร้อยสามสิบห้านะครับอยู่ในท้อง
ครับได้ยาว
อ่าอยู่ในท้องเนี่ยเป็น อ่าพ่อนินมังกรนะครับ อ่า น่าจะได้อยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าเดือน ได้ไหมน่าจะได้เนาะ
ครับ
เพราะว่า อ่าเจ้าของก็บอกว่า ทับแล้วก็ไม่เห็นขึ้นสัตว์อีกเลยนะครับ น่าจะติดนะครับแต่มีหลอดมีใบนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ อ่านี่คือกล้องอุทัยนะครับเป็นลูกกล้องฟ้า อ่าอายุก็ประมาณสักสิบเดือนนะครับโอ้โหสวยอั้นมากเลยครับตัวนี้ เออขาใหญ่ครับขาใหญ่
เล็บสวย
อ่าเชื่อง
เชื่อง
แล้วก็ ดูที่แข้งขาดีมากเลย อ่า
เล่นกล้องหน้าดู
ถอดหมวกเลียผมเลียหัว
นี่คือแม่นะครับชื่อแม่เงินนะครับ
ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่เงินเนี่ย กะถูกไหม
ประมาณสามตัว
สามตัวได้เนาะ
ครับ
อยู่ที่นี่นานยังครับแม่เงินเนี่ย
อยู่สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วเนาะ
ครับ
มาอยู่ที่นี่ได้ลูกกี่ตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้วครับ
ให้สองตัวแล้วเนาะ
ครับ
อ่าสองกับตัวอยู่ในท้องใช่ไหมหรือว่า
ครับ
อ๋อ
ตัวแรกติดมา
ตัวแรกติดมา
ครับ
ขายไปแล้วใช่ไหม
ขายไปแล้วครับ
อืม
สูงใหญ่ตัวแรก
เล็บดีครับเล็บสวยดีเท้าดี
ครับเล็บสวย เชื่อง กินเก่ง
ก้องจะไปเสร็จตูดพ่อทำไม ก้องอย่ากวนลูก ก้องเล่น
ตัวนี้ ชื่ออะไรนะเนี่ยตัวเนี้ย
ขุนทรัพย์ค่ะ
ขุนทรัพย์
ผลครับ
<laughs> ขุนทรัพย์นะครับเป็นลูกอีกแม่หนึ่งนะครับเชื่อง
เป็นลูกของแม่หยก
เออคิดเล่นจริงๆเลยเลือกเป็นลูกของแม่หยก
ครับ
แต่พ่อพ่อเขาอ่ะ
พ่อนี่ไม่แน่ใจครับ
อ๋อติด
พ่อติดมา
ติดมาเนาะ แม่เงินนี่สูงร้อยสามสิบห้านะครับ
ครับ
ค่อนข้างยาว
ยาวครับ
ส่งลูกดีนะครับตัวเนี้ย
ส่งลูกดีมาก
แสดงว่าน้ำนมดีเนาะ
ลูกไม่ผิดหวัง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
เอาเบอร์โทรหนูดีกว่า
เดี๋ยว ลืมเบอร์
<laughs>
เอาเบอร์โทรหนูก็ได้ค่ะศูนย์แปดสาม
อ่า
ศูนย์แปดสาม
อ่าศูนย์แปดสามนะครับ
สองหนึ่งสามหนึ่งห้าหกห้าค่ะ
ครับ ชื่อครับ
ค่ะณค่ะ
ชื่อณครับ
ชื่อคุณณนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวผมจะลงให้ทั้งสองเบอร์เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าจำได้แล้ว
ศูนย์หกสี่
อ่าแต่ผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปนะครับ
จำได้แล้ว
อ้าวจำได้แล้วเอาบอกเบอร์เลยครับ
ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์หก สามหกห้าสามครับ
ครับ คุณ
จิตครับ
คุณจิตนะครับโอเค
ครับผม
โอเคครับ โอ้โห แม่เงินนี่ แม่เงินนี่สวยนะครับ
โหนโหน
ผมชอบขาชอบเล็บครับ ขาเขาสวย
เชื่องเลี้ยงง่าย
อืม อยู่ในท้องนะครับ พ่อทับพ่อนินมังกรไว้นะครับ
ครับ
อ่า ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาหกสี่นะครับ อ่า จนป่านนี้ก็ยังไม่ติดสัตว์อีกนะครับ น่าจะผ่าน แล้วก็ลูกก็คือกล้องอุทัยนะครับ เป็นลูกของก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้าอายุประมาณสิบเดือนแล้ว อั้นดีครับสวย ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ สนใจก็โทรมาที่ คุณจิตนะครับ แล้วก็ คุณณนะครับ
เห็นนะ
พิกัดก็อยู่ที่หมู่อะไรนะครับเนี่ย
หมู่เจ็ดค่ะ
หมู่เจ็ดนะครับ บ้านหนองแห้วนะครับ
ตำบล
ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทันนะครับ จังหวัดอุทัยธานี ควายอยู่ที่นี่มีกี่ตัวนะ
สิบสามตัว
สิบสามตัวนะครับ สวยๆเท่านั้นแหละครับ ทุกตัวนี่เป็นลูกที่ ทับหลอดเท่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ไม่มีพ่อคุมฝูง
ครับหลอด
ทับหลอดได้หมดเลย นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่กำลังจะคลอดก็มีวันน่าจะออกวันนี้แน่นอนตัวนั้นนะ ตัวนู้นนะครับ สำหรับแม่เงินนี้ก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ โอ้ยเจ้านี้อั้นจริงเลยที่
ที่เล่น
กล้องอุทัยนะครับ
ก้องอุทัย
นะครับ อัตลักษณ์นี่ สวยมากครับ นี่ครับอ่องชัดเจนเลยมีสองอ่องอ่องที่สามนี่เขาบอกว่าอ่องผูกโบข้างล่างนี่ชัดเจนเลยครับ
ได้หมด ชัดเจนมาก
อืม
โชว์หน่อยลูกกล้อง
กล้องอุทัยนะครับ เจ้านี้ครับ แม่ชื่อเงินครับ อยู่ในท้องน่าจะสี่ถึงห้าเดือนผมว่าได้อยู่ เดือนเดือนอะไรนะ เดือนเดือนมีนาเนาะ มีนาเราก็นับเอาเดือนมีนา แล้วก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโอ้มันไม่ใช่ห้าเดือนแล้วมันนานกว่านั้นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
น่าจะ
เออถ้า
มีนา มีนาก็ได้รอบก็เมษาเลยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาแปดเดือนแล้วมั้ง
ครับ ถ้าติดนี้ไม่ใช่ห้าเดือนแล้วครับ ในท้องเนี่ย อย่างน้อยๆผมผมว่าต้องมีหกถึงเจ็ดเดือนแหละ เพราะว่าอยู่ในใบนะครับ ทับเจ็ดมีนาหกสี่นะครับ อ่า มีหลอดมีใบนะครับ อยู่ในท้องเนี่ย พ่อชื่อนินมังกรนะครับ ทับไว้เจ็ดมีนาหกสี่ครับ อ่า แล้วก็เจ้ากล้องฟ้าก็มีหลอดมีใบเหมือนกันนะครับ ที่ให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ แม่กับลูกนี่นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สนใจให้โทรมาอ่าต่อรองราคาได้ครับ โอ้โห นี่ แม่นี้ก็ท้องแก่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ท้องนี่ดูสินะ ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่กำไรครับ
แม่กำไลนะครับ แล้วพ่ออยู่ในเออทับพ่ออะไรไว้ครับ
เจ้าพายุครับ
เจ้าพายุ โอ้โห
แต่
แล้ว
ตัวนี้ไม่มีใบหลอดมาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ให้มา
อ๋อ แล้วแม่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่สอนครับ
แม่สอนนะครับ โอ้โห เขานี่ลอม ตัวใหญ่นะครับ แม่สูงมากเลยตัวนี้ร้อยสี่สิบอัพแน่นอน ลูกอยู่ในท้อง โอ้ ลูกเพิ่งเกิดใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งเกิดครับเพิ่งได้อาทิตย์เดียว
โอ้ ลูกเพิ่งในอาทิตย์เดียวเป็นพ่อตัวไหนครับเนี่ย
พ่อแก้วฟ้าครับ
นี่ลูกเจ้าฟ้านะครับ เกิดมา
มีใบมีหลอด
อ่ามีมีใบมีหลอดครบ
ครับ
โอ้โห ดูดูขวัญตกอู่นะครับตรงนี้ <laughs> เป็นเพศผู้ใช่ไหม
ครับ
เป็นเพศผู้นะครับ
ผมได้แต่ตัวผู้
อืม
ผมรอลุ้นตัวเมียยังไม่ได้เลย
แม่นุก็ท้องอยู่เนาะ
อ่าท้องก้องฟ้าครับ
อ๋อกล้องฟ้า ชื่อแม่อะไรนะ
เอ่อแม่พลอยครับ
แม่พลอย อันนี้แม่อะไรนะ
แม่สอนครับ
แม่สอน โอ้โห ทับหลอดไปทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอจบคลิปไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็โทรมาติดต่อพูดคุยถามไถ่เรื่องราคานะครับ ต่อรองกันได้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ